สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ปัจจุบันความก้าวหน้าทางการแพทย์ทำให้ผลการรักษาโรคมะเร็งในเด็กดีขึ้นกว่าในอดีต ติดตามรับชมครับ
โรคมะเร็งในเด็กมีหลายชนิดนะคะ ชนิดที่พบบ่อยๆ ก็คือเรื่องของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลัน โดยทั่วไปแล้วการรักษาโรคมะเร็งในเด็กมีวิธีการหลักๆอยู่ 3 วิธี ก็คือเรื่องของการให้ยาเคมีบำบัด การฉายรังสีรักษา แล้วก็การผ่าตัดค่ะ โดยทั่วไปแล้วแพทย์จะเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมสำหรับเด็กที่ป่วยในแต่ละราย ซึ่งจะขึ้นอยู่กับชนิดของโรคมะเร็งที่เป็น ระยะของโรคและอายุของผู้ป่วย สำหรับการรักษาด้วยการปลูกถ่ายและบางรายอาจจะต้องฉายรังสีทั่วร่างกาย เพื่อไปทำลายเซลล์มะเร็ง และทำให้เกิดที่ว่างในไขกระดูก จากนั้นแพทย์จะให้เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดที่ปกติ เพื่อเข้าไปแทนที่ในไขกระดูก และเพิ่มจำนวนสร้างเม็ดเลือดชนิดต่างๆ ทดแทนให้กับผู้ป่วย ช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และสามารถใช้ยาเคมีบำบัดในการกำจัดเซลล์มะเร็งได้อย่างเต็มที่ เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดที่ใช้ในการปลูกถ่ายไขกระดูก อาจจะใช้จากของตนเองเก็บแช่แข็งไว้ หรือว่าใช้ของผู้อื่น ซึ่งมีลักษณะทางพันธุกรรมของเม็ดเลือดขาวเข้ากันได้กับผู้ป่วย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพี่น้องที่มีลักษณะทางพันธุกรรมตรงกัน สำหรับเด็กที่ได้รับการรักษาโดยการใช้เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดจากผู้อื่น จะต้องได้รับยากดภูมิคุ้มกัน หลังจากการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดประมาณ 4-6 เดือน เพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยาระหว่างเซลล์เม็ดเลือดขาวของผู้บริจาคต่ออวัยวะต่างๆของผู้ป่วย ระหว่างการรักษาด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกจะต้องมีการดูแลเรื่องของผลแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการติดเชื้อ อาจจะมีการให้เลือดแล้วก็เกล็ดเลือดเป็นระยะระยะ นอกจากนี้แล้วยังต้องมีการดูแลภาวะทางโภชนาการและก็สภาวะทางจิตใจ การรักษาโรคมะเร็งในเด็กด้วยการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดในปัจจุบันของประเทศไทยมีผลการรักษาได้ใกล้เคียงกับในต่างประเทศ แต่ว่าค่าใช้จ่ายถูกกว่ามากค่ะ
หลายท่านอาจสงสัยว่าแหล่งที่มาของเซลล์ต้นกำเนิดได้มาอย่างไร ติดตามชมจากรักสุขภาพครับ
เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดเก็บได้จากไขกระดูกหรือกระแสเลือด หรืออาจเก็บได้จากเลือดสายสะดือหลังทารกคลอดค่ะ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปน123ปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพ10326